ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้าอย่างนี้ นี่เนื้อของพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาสอน ในตอนต้นเป็นสมถภาวนาในตอนหลังเป็นวิปัสสนาภาวนา ตอนนี้ก็มาคุยกัน คุยกันถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่านิวรณ์ห้าประการนั้นก็มีอยู่หนึ่งกามฉันทะ ความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิ่มนวล คือสัมผัสที่เรามีความต้องการ นี่อย่างหนึ่ง สองโทสะและพยาบาทคือการคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอย่างหนึ่ง สามถีนมิทะความง่วงเหงาหานอนอย่างหนึ่ง สี่อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญอย่างหนึ่ง ห้าวิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง นี่รวมแล้วก็มีอยู่ห้าอย่าง นี้ถ้าเราจะพิจารณาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้ถ้ายึดจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานเป็นศูนย์ ท่านบอกว่าจิตเรามีความรู้สึกว่านิวรณ์ห้าประการคือกามฉันทะพยาบาทอุทธัจจะกุกุจจะ ถีนมิทะวิจิกิจ